ชีวมันตาอิครามัสสรเนกรบิสลาอิโนมัสกลาพระศิวะเกิดมาในโลกและภพนี้ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เป็นไปด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระศิวะพร้อมที่จะทำเพื่อเกิดผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นด้วยการรักษาทั้งกายวาจาใจจิต อิปรานิคาริมันทะเตนะสัปรูมันทยาโรคายาโรคยา มัสกราอีเตสังโฆพุทโธสุโข ด้วยพระศิวะ ด้วยพระพุทธ ด้วยพระธรรม ด้วยพระสงฆ์ มีความตั้งใจเพื่อจะรักษาคนให้พ้นทุกข์ด้วยกายวาจาใจ ปิตรานิการนังพุทธังภควา เสมอด้วยพระพุทธานุภาพพระพุทธเจ้าไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ เดชะบารมี มันเตเสนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ล้วนเหล่าอมาตย์และเสนา พร้อมรับบัญชาของพุทธานุภาพเพื่อปราบมารในใจของมนุษย์ทุกคนทุกเหล่าในโลกนี้ให้รู้ตื่นเบิกบานด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ